รวมเชือกร่มทองคำแท้ 96.5 น้ำหนัก 1 บาท ขนมาให้เลือกทุกลายที่โรงงานมีทำและยังสามารถ modify เพิ่มได้อีกไปชมกันค่ะว่าซ้อมมีอะไรมาให้ชมกันบ้าง เชือกร่มทองแท้ของจริงต้องตอกตา 96.5 ตรงหัวจรวด และน้ำหนักทองตอกตรงไหนไปชมกันค่ะ ฝั่งนี้จะถูกตอกน้ำหนัก 15.2 กรัม ตอกตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำหนักอื่นก็ตอกเป็นตามน้ำหนักไป และอีกหัวจรวดหนึ่งจะถูกตอกเปอร์เซ็นต์ทองค่ะ ดังนั้นซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ตามรูปพรรณปกติเลย และที่พิเศษสำหรับลูกค้าห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงบริการตอกหมุดเงินให้ฟรี สนุกกับการใส่เชือกร่มมากขึ้นกับการอัปเกรดเชือกแบบดั้งเดิมเชือกไหมญี่ปุ่นสูตรปรับปรุงแห้งไวใครเหงื่อออกเยอะเหงื่อออกง่ายให้ลองเชือกหนังเกาหลี เช็ดทำความสะอาดง่ายทนเหงื่อไม่เก็บกลิ่นเปียกเหงื่อเปียกน้ำเช็ดได้เลย ความยืดหยุ่นดีสามารถอัปเกรดกับทางร้านของเราได้ค่ะ แบบที่2 O-ring cord เชือกในสไตล์แบบยางเหมาะสำหรับขาลุยและเหงื่อออกจัดๆโดนเปียกโดนน้ำโดนฝนลงน้ำไม่อยากถอดสร้อยใส่เชือกแบบนี้เลยถ้ามาสไตล์สายแฟร์ขอแนะนำเชือกหนังสไปเดอร์ น้ำหนัก 1 บาทเริ่มต้นตั้งแต่แบบแรกนะคะแบบนี้มีแต่แบบหัวจรวดกับตะขอเท่านั้นเอาใจสำหรับคนที่ชอบเชือกแบบเส้นใหญ่ๆขนาด 5 มิลค่ะเชือกหนาที่สุดปล้องหนาตะขอแน่น 1 บาทแบบเต็มๆหรือใครชอบปล้องแบบเยอะแบบขั้นสุดขอแนะนำแบบนี้ค่ะห้อยแบบ 1 องค์เชือกประดับเข้าไปแบบยาวจนถึงต้นคอโดยตัวเชือกหนาถึง 4.5 มิลค่ะด้วยความน้ำหนักที่ของเขาเยอะนะคะสามารถทำปล้องได้แบบเยอะมากๆใส่แบบจนถึงต้นคอแบบนี้เลยค่ะ เต็มคอแบบเน้นๆและเอาใจสำหรับคนชอบแบบหัวมังกรเชือกแบบห้อยองค์เดียวนะคะมีหัวมังกรเป็นพญามังกรแบบนี้เลยงานหล่อสวยมากประดับด้วยป้องแบบเบาๆข้างๆนิดนึงนะคะสวยงามใส่ขึ้นมาแล้วอร่ามคอตัวเชือกก็ไม่ใหญ่มากนะคะขนาด 4 มิลค่ะก็เห็นทองแบบกรุบกริบประมาณนี้เลย ส่วนใครที่อยากประดับ advance ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะขอแนะนำกับงานปล้องหัวจรวดประดับได้ด้านหน้า1องค์ด้านหลังอีก1องค์ที่สำคัญยังมาพร้อมกับปล้องแบบเต็มๆจ้า และซอตอกหมุดให้ด้วยนะคะทั้งหน้าและหลังเอาให้มั่นใจแบบสุดๆไปเลย2องค์ถ้ายังน้อยไปลองไปดูแบบ3องค์กันบ้างค่ะ3องค์หน้ากับเชือกหน้ากว้าง4มิลประดับตัวปล้องและหัวจรวดด้วยลายเกร็ดมังกรตัวปล้องมีความแน่นหนาเชือกขนาด4มิลแบบเน้นๆตัวเชือกเป็นไหมญี่ปุ่นเป็นสูตรที่ปรับปรุงแล้วแห้งไวนะคะมีความหนาเต็มคออารมณ์นี้เลยค่ะส่วนถ้า3องค์หน้ามันน้อยไปลองประดับเป็น4องค์ดูค่ะ หน้า3หลัง1มีให้เลือก2ลาย2แบบ ตัวเชือกขนาดหน้ากว้าง 3.5 มิล เส้นแรกเป็นลายหัวมังกร หัวมังกรปล้องเพชรนะคะ ประดับด้านหน้าได้ 3 ด้านหลังอีก 1 และอีกหัวหนึ่งก็คือหัวจรวดแบบธรรมดา ด้านหน้าได้ 3 ด้านหลังได้ 1 อีกเช่นเดียวกันค่ะ ทุกเส้นจะเป็นความยาวแบบสวมคอ หรือหากท่านใดอยากจะ modify นะคะ ให้มันดูสั้นยาวกว่านี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันที่หน้าร้านได้ด้วยการอัปเกรดค่ะ 1 บาทนี่มีลวดลายให้เลือกเยอะมากสวยแบบเต็มคอจริงๆค่ะ ถ้า 4 องค์ยังน้อยไปลอง 5 องค์หน้าไปเลย หน้ากว้างของเชือก 4 มิล มีให้เลือก 2 ลาย ลายแรกจึ้งตาจึ้งใจกับลายจิกเพชรค่ะ และลายที่ 2 แบบยอดนิยมลายเกร็ดมังกร ถ้าพูดถึง 5 องค์นะคะซ้อตอกหมุดให้ทุกจุดเลย ทุกจุดที่มีความเสี่ยงของพระหล่นหาย ตัวเชือกหน้ากว้างอยู่ที่ 3.5 มิลค่ะ และบางเส้นก็หน้ากว้างอยู่ที่ 4 มิลโดยประมาณนะคะ แล้วแต่โรงงานจะทำมาในแต่ละรูปแบบ ใส่ออกมารูปร่างหน้าตาของตัวปล้องก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ ชอบยาวชอบสั้น แบบไหนก็มาปรับเปลี่ยนกันที่หน้าร้านได้อีกด้วยนะ และที่จะเยอะที่สุดของน้ำหนัก 1 บาทก็คือประดับได้ 6 องค์ค่ะ 6 องค์หน้า 5 หลังอีก 1 ที่สำคัญจุดเด่นอยู่ตรงนี้ปล้องเสริมด้านหลังเป็นหัวสะพานโค้ง หรือจะเป็นหัวจรวดแบบปกติ มีสั้นมียาวเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ มีทั้งลายจิกเพชร สวยงามออร่าตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ปล้องเยอะจุใจมาก เสริมด้านหลังเป็นสะพานโค้งแบบนี้เลย ใครชอบยาวๆจัดนะ ส่วนใครชอบแบบลายแมนแมนเกร็ดมังกร ปล้องแบบทะมัดทะแมนนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย เช็คสต็อกก่อนมาหน้าร้านสินค้ามีจำนวนจำกัดมาไวไปไว แต่มีให้เลือกเยอะมาก100 กว่าแบบ แล้วปักหมุดให้ถูกที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงยินดีให้บริการค่ะ